ครับ สวัสดีครับ เราอยู่บ้านกระเพราตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงโคราชเองครับอันนี้วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนแปด น้ำ เขา ครับ ตอนนี้เขา เขาเกี่ยวแล้วครับ ได้ดีครับ บางเจ้าได้ดีมาก บางเจ้าก็ไม่ค่อยได้ดี ขึ้นอยู่ครับ หลายๆปัจจัย น้ำก็ยังแฉะๆอยู่นะครับ ก็จะมี คลองนะครับ ที่ผมอ่านไปนะครับ มีการทำเหมืองทำคลอง คลองนี่ยาวกว้างห้าเมตรนะครับเนี่ยไปมีทำคลองอยู่สามจุด นะครับ เก้าร้อยหกสิบเมตร สี่ร้อยกว่าเมตร อะไรประมาณนี้สามช่วงประมาณร่วมโล เอาของเดิมห้าเมตร ของใหม่ก็ห้าเมตร แต่ว่าให้มันลึกขึ้นอะไรประมาณเนาะ กว้างมันก็สะอาดเอี่ยมทำตั้งแต่เดือนกรกฎาคม คลองก็ใหญ่มาแต่ก่อนเนี่ยมัน พอมาดูแบบแคบๆหน่อยๆแล้วก็ดูแบบ มันไม่ หน้ามันไม่ไหลสะดวกอะไรประมาณ รอให้ดีครับครับบ้านกะเพรา อันนี้ โนนไทยนะครับนู่นโนนไทยมองไม่ไกลเท่าไหร่อำเภอโนนไทย เนี่ยเขาน้ำวัวควาย นะครับเขาน้ำได้ดีครับ บางจุดก็ได้ดีมากบางจุดก็แบบ ไม่ได้ดี นะครับขึ้นอยู่กับน้ำช่วงน้ำมาครับ อันนี้ สระนนแคนะบึงนนแค ครับก็หนองนนแค นะครับก็มาดูน้ำท่า ครับก็จะมีต้นกกต้นเขาเรียกไม่ใช่กกต้น เอ่อบัดนี้ภาษาอังกฤษก็เรียกต้นทูบฤาษีนะ เด็กต้นรำพันอะไรขึ้นบางนิดหน่อยนะครับ ต้องดูแลตลอด ครับกำลังดีตั้งใจครับมาดูเรื่องคลอง ขุดลอกคลองใหม่แล้วก็ อะไรเขาน้ำ ได้ดี บางไม่ดีบ้างแต่ส่วนใหญ่ได้ดีนะ น้ำถ้ามา เขางามดูต้นก็รู้ครับเนี่ย อ่างสังอ่างลังอะไรเงี้ยสวัสดีครับสู่ของเราเองครับตะบ้านกะเพรา ทุ่งนาหล่องน้ำเมือง ครับ ระบายนะยี่สิบหกตุลาพฤศจิกาหกแปดครับ เที่ยงเที่ยงบ่ายโมงครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ตั้งใจครับโอ้โห